สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูไททันนะครับ เป็นตัว จี แอล Cab นะ ปี สองพันสิบห้า เดี๋ยวเราเริ่มจากดูจากด้านนอกก่อนนะครับ เป็นกระจังหน้าโครเมียม มีไฟตัดหมอกนะครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็นรุ่นนี้นะ แบบมีสีส้มคาดนะครับ มาพร้อมล้ออัลลอยขอบ สิบห้า มือเปิดโครเมียมที่เราเห็นตรงนู้นนะ แล้วก็ที่สำคัญคือกุญแจเขาจะเป็นแบบนี้ รีโมทนะ อันนี้มีสองดอกนะครับ เป็นดอกธรรมดาแบบไขดอกหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมลองเปิดกุญแจนะ กระจกมองข้างก็จะปรับออกมาอย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปสำรวจกันนะครับว่าจุดต่อไปเนี่ยมีอะไรน่าสนใจมั่ง แต่ก่อนอื่นผมบอกก่อนเลยนะ อ่าคิ้วตรงเนี้ยมันเก่าแล้วเนาะ อ่าตรงเนี้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เบิกศูนย์เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตรงคิ้วขอบประตูนะทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลย เดี๋ยวเราไปดูในจุดอื่นต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบสภาพตัวรถกันนะครับ เริ่มจากประตูบานหน้าขวาฝั่งคนขับ เรามาดูซีลขอบประตูนะ ซีลกาวตรงนี้นะ จะมีรอยสปอตนะครับ หรือรอยเม็ดอาร์คนะ เรียงอยู่นี้ เดินสวยนะครับร่องปั๊มนะครับ ไม่มีขาดนะครับเดินครบอ่ะตรงนี้เป็นสติกเกอร์ติดอยู่เนาะ ของเดิมเขาร่องปั๊มก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ อ่าเรามาดูแผงประตูกัน ประตู แล้วก็เรามาดูน็อตนะครับ ไม่มีถอดนะครับ รถเดิมเนาะเนี่ยต่างๆนะ สิ่งสำคัญเราต้องมาดูวงกบประตูด้านในว่าเป็นยังไงเนาะแตะให้ดู เม็ดอาร์คยังสวยอยู่นะเม็ดอาร์คเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยมองดูเนี่ย เห็นว่ามีเนี่ยจริงๆต้องใช้ประสบการณ์ด้วยนะครับจะได้ดูรู้เนอะ ว่าของเดิมจริงๆอ่ะมีแล้วเนี่ย เดิมหรือเปล่านะ ผมมาดูด้านนี้นะเราดู หลายๆมุมเนาะ ด้านนี้นะ ฝั่งนี้นะครับแล้ว ไททันฝั่งขวาประตูนะครับฝั่งแคปจะมีเพจนะเป็นเพจกระดาษนะครับ ที่เติมลมยางวัดลมยางเนาะเป็นร่องปั๊มแบบนี้นะ สิ่งสำคัญเราซื้อรถแคปเนอะเราต้องเปิดเข้ามาดูด้านในด้วย สวยนะครับเดิมเนาะ ประมาณนี้นะก็ อันนี้ก็ซีลด้านในก็ยังสวยอยู่นะแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูประตูฝั่งด้านซ้ายกันนะกับแคปด้านซ้ายครับ ในส่วนประตูหน้าฝั่งซ้ายกันนะครับ เริ่มจากเรามาตรวจตรวจสภาพขอบประตูกันก่อนนะ ซีลกาวขอบประตูฝั่งซ้ายรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ รอยร่องปั๊มเนาะ อ่าตรงนี้นะครับสวยงาม นี่ซีลขอบล่างนะ ตรงนี้จะมีสติกเกอร์นะครับ แผงประตูนะครับ เรามาดู แก้มด้านหน้าไม่มีถอดนะครับแล้วก็น็อตด้านในฝั่งนี้นะ นี้เป็นรอย รอย mark เข้าไว้นะครับ นี่ เปิดตรงที่ดู สวยแบบนี้เลยไปดูตรงจุดอื่นกันต้องนะ ไปดูตรงจุดอื่นกันต่อ จุดตรงนี้ ก็จะมีแบบนี้นะสวยงาม เราต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะครับ สวยงามนะครับ และที่สำคัญเราต้องเปิดแคปเข้ามานะอ่ะเปิดแคปมาปุ๊บ เราดูตรงนี้เนาะแคปด้านในก็ ตรวจตรงนี้กันนะก็คือสวยครับแคปไม่มีถอดนะ ด้านล่างนะครับ รอย spot และอาร์คเอ่อรอยอาร์คด้านในกับ spot นะครับสวย เราก็มาดูตรงนี้นะครับ เราต้องดูละเอียดเนาะว่ามีครบไหมบางทีรอยอาร์คพวกนี้เนี่ยลูกค้าบางท่านเนี่ย ดูแล้วอ่ะ ต้องเข้าใจด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาทำทำมาใหม่เนี่ยหรืออย่างเงี้ยบางทีอาจจะ ดูแล้วเข้าใจผิดนะคลาดเคลื่อนไม่เหมือนของเดิมนะแต่อาจจะคล้ายๆเฉยๆเป็นผลเสียกับลูกค้านะครับเราอาจจะเสียรู้ตรงนี้ไปเนาะแต่ตรงนี้ผมรับประกันนะครับก็คือรอยวงกบประตูด้านใน นะครับ รอยอาร์ควงกบประตูด้านในแล้วก็ จุดเชื่อมต่างๆประตูซ้ายขวาเดิมนะครับรวมถึงแคปซ้ายขวาด้วย ประมาณนี้ครับ ตรงจุดนี้จะเป็นในส่วนของกระบะ liner รถคันนี้มีการเจาะนะอ่ะเจาะเหมือนใส่คอกใส่อะไรมานะครับแต่ผมเอากาวซิลิโคนอุดให้แล้วล่ะค่อนข้างหนาอยู่พอสมควรเลยล่ะคือไม่ต้องกลัวนะว่าน้ำจะเข้าไปนะครับ คือยากอ่ะอ่ะ เป็นกระบะ liner แท้มีการบรรทุกนะครับรถคันนี้มีการใช้งานมานะก็ ก็พอประมาณถึงกับไม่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 โทรมมากอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูชายกระบะนะ ประมาณนี้ชายกระบะครับ น็อตไม่มีถอดเนาะอันนี้ยังสวยอยู่เนาะ ก็จะมีผ่านการใช้งานมามั่งนะครับเนี่ยก็จะมีริ้วรอยนะ แล้วก็ รอยอาร์คต่างๆนะครับตะเข็บพับเก็บเนาะซ้ายขวาเดี๋ยวผมให้ดูก่อน เราดูทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเดี๋ยวเราก็มาดูมุมล่างนะ ล่างเป็นอย่างนี้ ก็รถแบบมีการผ่านการใช้งานก็จะมีมั่งเนาะนิดๆหน่อยๆประมาณนี้อ่าแต่มุมฝั่งนี้ มุมฝั่งนี้มีการทำมานะ คือรถอ่ะมี ชนมาเล็กๆน้อยๆมุมฝั่งนี้นะประมาณนี้นิดนึงเดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูนะครับว่าเออชนมาเยอะไหมประมาณไหน คือเขาจะชนมามุมตรงนี้ครับเนี่ย มุมตรงนี้ มุมตรงนี้นะ นิดนึงแล้วพอมีเคาะทำสีเขาก็เลย ทำไปแล้วแต่พวกรอยสปอตรอยอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยู่ นะครับ ฝาท้ายเนี่ยก็จะมี ริ้วรอยมั่งเล็กๆน้อยๆนะคร่าวๆก็จะประมาณนี้ ล้อนะครับเป็นล้ออัลลอยสภาพค่อนข้างโอเคอยู่ นะครับส่วนยางเนี่ยปี สองพัน สิบแปด นะครับสภาพดอกยางนี่ถือว่าโหยังยังหนาอยู่เลยนะคุณลูกค้า เนี่ยครับ ปี สองพันสิบแปด ก็จริงแต่ดอกยางเนี่ยคือลึกอะครับยังหนาอยู่เลย อันนี้เป็นลาย ลายคลื่นๆอย่างนี้เป็นของเดิมของเขานะครับมันเป็นคล้ายๆลายน้ำนะเขาทำมาเนี่ย จะมีทั้งสองฝั่งนะชายครับให้รู้ว่าถ้าเกิดรถจะชนมาเนี่ยหรือทำสีมาเขาต้องโป๊เนอะลายน้ำพายน้ำตรงนี้จะหายไป ล้อนี้ก็ยังสวยอยู่นะ อันนี้คือในส่วนของฝั่งด้านซ้ายล้อหน้า นะครับเมื่อกี้ซ้ายหลังนะเดี๋ยวไปดูฝั่งขวาครับ ฝั่งขวา โอเคล้ออัลลอยล้อแม็กเดิมนะครับจะทนอยู่แล้วเนาะ ประมาณนี้มาดูลายน้ำนะ ลายน้ำพวกนี้ชายลายน้ำ สวยอยู่นะ เนี่ยครับ ตรงนี้น่าจะไม่ค่อยเห็นหรอกมันเป็น มองยากอ่ะมันเป็นรอยสปอตนะรอยอาร์คไว้เฉยเนาะแต่รถอ่ะกระบะเดิมนะครับ นี่ล้อหลังนะครับด้านขวา คันนี้จะมีเสริมโช้คนะคุณลูกค้ามาดูตรงนี้ครับ ยางอะไหล่ไม่มีนะเดี๋ยวผมหาใส่ให้แต่แหนบเป็นแหนบเดิมแต่ลูกค้าใส่โช้คมาเฉยๆเป็นโช้คบรรทุกนะครับแต่แหนบแหนบเดิมนะ โอเคแล้วยางอะไหล่ผมหาให้ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ นะครับในส่วนของตัวรถไททัน ตรงนี้เป็นในส่วนของห้องเครื่องนะสุดท้ายเลยก็จะมาดูตรง เริ่มจากแก้มนะแก้มนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับรอยร่องปั๊มแบบนี้เนาะตัวนี้เขาจะ mark ไว้นะครับ ฝั่งขวาคาน หัวน็อตต่างๆนะครับคานชิ้นกลางนะครับ สีจะ balance กันสวยแบบนี้นะรอยกลมๆแบบนี้แล้วก็มาก็ยังอยู่ พวกจุดเชื่อมต่างๆนะเขาจะมีจุด arc เชื่อมตรงนี้นะ แก้มนะครับ แล้วก็ส่วนของน็อตฝากระโปรง ประมาณนี้ไม่มีถอดนะต้องซีลกาวนะครับ เดินสวยงามนะครับ รูกลมๆพวกนี้ ก็จะประมาณนี้นะ ซีลกาวด้านบนนะครับ คือตัวนี้ไม่มีไม่มีแผ่นกันความร้อนเนี่ยบางทีรถรุ่นนี้เขาจะมีเฉพาะว่าเออถ้ารุ่นท็อปขึ้นมาหน่อยหรืออย่างเงี้ยเขาก็จะใส่เพิ่มเข้ามาแต่สามารถซื้อเพิ่มได้นะไม่กี่บาทครับ รอยซีลกาวนะครับแล้วก็หัวน็อตเนาะไม่มีถอดนะครับตรงนี้เป็นป้ายมกมอเตอร์นะมิซูมอเตอร์ แผงจิ้งหรีดด้านหน้านะครับยังดำสวยอยู่ ในส่วนของห้องเครื่องเนี่ยผมก็ รับประกันนะครับว่าคือแก้มหน้าแก้มซ้ายนะครับคานหน้าสามชิ้นฝากระโปรงนะครับ คือสวยเดิมนะครับ ในส่วนของเครื่องก็จะประมาณนี้คือรถไททันรุ่นนี้ไม่มีออปชั่นอะไรมากเป็นรถแบบ standard นะครับ ก็คือใช้งานทั่วไปเนาะก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะจากสภาพที่ผมดู ก็ประมาณนี้ครับ